นี่มัน ของใคร ของใครกูไม่อยู่บ้าน2 วันเนี่ย มึงเล่นขนาดนี้เลยเหรอนี่ของใคร กูไม่อยู่บ้าน2 วัน มึงทำอย่างนี้เหรอ มึงทำอย่างนี้เลยเหรอนี่ถ้ากูมาเห็นถ้ากูไม่เห็นน่ะ
ฮะ
มันจะเป็นยังไง
กู ป๊าป๊าพูดกูทำไม
ของใคร
ป๊าป๊าพูดกูทำไม
เคยกินมาม่ากู เคยกินมาม่ากู เคยกินมาม่า กูจะเก็บไว้กินอ่ะ เคยเอาของกูมาแกะ หมดเลยอ่ะ
ไปโอป้าพูดคุยเยอะ
ป๊าป๊ายังไม่ได้พูดเลย